เป้าหมายนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับนะครับเชื่อมั่นว่า สี่แสน เสียงเป็นเรื่องหมูหมู
In movement.
เติมมุมบวกให้ชีวิตเข้าใจข่าวทุกประเด็น เรียนรู้อดีตเข้าใจปัจจุบัน ร่วมสร้างประเทศไทย ด้วยอำนาจของประชาชน
In movement.
ครับข่าวสุดท้ายในสัปดาห์นี้ก็เป็นข่าวเล็กๆนะครับข่าวหนึ่งนะครับที่หลายคนอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจแต่ในฐานะผมเนี่ยคงต้องหยิบยกประเด็นนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับก็เป็นข่าวการเคลื่อนไหวของพรรคพลังธรรมใหม่นะครับก็เป็นพรรคที่มิตรสหายผม ได้เป็นหัวหน้าพรรคก็คือคุณหมอระวีนะครับมาชมดลเนี่ยนะครับซึ่งท่านเองเนี่ยเคยนะครับใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในช่วงหนึ่งนะครับในเขตงานจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยปัจจุบันท่านมาเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่นะครับท่านเองก็ยืนหยัดนะครับในการที่จะนำพาพรรคพลังธรรมใหม่เนี่ยเข้าสู่สนามการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นพรรคการเมืองเล็กๆนะครับแต่ด้วยจิตใจที่ท่านเนี่ยอยากจะเป็นตัวแทนของประชาชนและนำเสนอแนวทางนโยบายที่ท่านคิดท่านเชื่อนะครับท่านขอเป็นส่วนหนึ่งของการเมืองใหม่นะครับที่จะอาสาเข้าไปเป็นปากเป็นเสียงของประชาชนนะครับท่านเองก็ได้มีกิจกรรมนะครับเมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาท่านก็นำคณะนะครับสมาชิกและแกนนำเนี่ยนะครับนะครับเรียกว่า โอ้โหยุทธศาสตร์ของท่านนี่เป็นที่ฮือฮานะครับเป็นกิมมิคที่ผมว่าน่าสนใจครับท่านได้ชักดาบนะครับแล้วก็ใช้ไม้คมแฝกทุบหม้อดินนะครับท่านก็ได้ประกาศใช้ยุทธศาสตร์ทุบหม้อข้าวหม้อแกงนะครับและท่านก็ได้ประกาศเน้นนโยบายนะครับแก้ปัญหาปากท้องประชาชนทวงคืนน้ำมันไทยนะครับดันประเทศไทยเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาโลกนะครับ ท่านให้เหตุผลถึงการใช้ยุทธศาสตร์ทุบหม้อข้าวหม้อแกงบอกว่า ยุทธศาสตร์นี้ในอดีตมีความจำเป็นต้องทุ่มเท เพื่อรบให้ชนะนะครับหากแพ้ก็จะตายนะครับเชกเช่นเดียวกับพรรคพลังธรรมใหม่ที่แพ้ก็ตายเราประกาศต่อสู้เต็มรูปแบบหากแพ้การเลือกตั้งพรรคพลังธรรมใหม่ก็คงจะต้องจบแต่ตนมั่นใจว่า จะเกิดชัยชนะจึงตีหม้อเพื่อแสดงสัญลักษณ์ให้สมาชิกทั่วประเทศได้ฮึกเหิมทุ่มเทกำลังใจในการหาเสียงนะครับ เป้าหมายนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับนะครับเชื่อมั่นว่า สี่แสน เสียงเป็นเรื่องหมูหมูเราจะเน้นยุทธศาสตร์การหาเสียงแบบปากต่อปากเพราะเราไม่มีเงินมากนะครับ นักข่าวก็เลยถามเรื่องจุดยืนนะครับที่จะร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับนายแพทย์ระวีก็บอกว่า จุดยืนพรรคพลังธรรมใหม่นะครับไม่ได้อยู่กับพรรคลุงคนไหนนะครับ เราถือจุดยืนข้างประชาชนและเราถือว่าหากพวกเราร่วมรัฐบาลไหนรัฐบาลตอบรับนโยบายของเราในการดำเนินการและเกิดผลดีได้หรือไม่เราไม่สนใจเราไม่ได้อยู่กับลุงก็ได้ เราอยู่กับพี่ก็ได้อยู่กับน้าก็ได้อยู่กับใครก็ได้ขอให้คนคนนั้นตัดสินใจรับนโยบายพรรคพลังธรรมใหม่ที่มาจากประชาชนนโยบายที่จะสร้างความเป็นธรรมครับท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับเป็นการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองขนาดเล็กนะครับที่ชื่อว่าพรรคพลังธรรมใหม่ครับท่านผู้ชมครับสำหรับสุดสัปดาห์นี้ประเด็นข่าวที่ผมหยิบมาพูดคุยก็ถือว่าเป็นประเด็นที่เราอัปเดตในสถานการณ์การเมืองนะครับก่อนการเลือกตั้งนะครับ การเมืองก็เข้มข้นขึ้นทุกวันนะครับวันนี้นะครับ เราเห็นการเคลื่อนไหวของแต่ละพรรคการเมืองก็ค่อนข้างคึกคัก เราพอมองเห็นแนวโน้มในระดับหนึ่งถ้าหากมีการเลือกตั้งว่าทิศทางการเมืองไทยจะไปทางด้านไหน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องจับตาอย่ากระพริบครับติดตามการเคลื่อนไหวของบรรดากลุ่มการเมืองอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะได้นำมาประมวลและก็เป็นเหตุผลในการตัดสินใจในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้สำหรับวันนี้ผมขออนุญาตฝากรายการแกะปมข่าวเปิดประเด็นคิดนะครับขออนุญาตฝากท่านผู้ชมทุกคนไว้ด้วยนะครับถ้าคิดว่ารายการนี้มีประโยชน์นะครับมีสาระเป็นพื้นที่ประชาธิปไตยของพวกเราทุกคนนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับถ้าใครที่ติดตามทาง Facebook นะครับจะสนับสนุนนะครับค่าใช้จ่ายในการจัดรายการก็ส่งดาวมาให้เราได้นะครับรายการนี้เป็นรายการที่ ผมนำเสนอผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นะครับทาง Facebook ทาง YouTube นะครับทาง TikTok ทาง Instagram และทาง Twitter นะครับช่วยกันนะครับช่วยกันเป็นปากเป็นเสียงช่วยกันทำพื้นที่ประชาธิปไตยนี้ให้เป็นพื้นที่ของพวกเรา สัปดาห์นี้ผมขออนุญาตกราบลาท่านผู้ชมครับ
ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะคะ ชมแล้ว ถ้าชื่นชอบ กรุณากดติดตาม แจ้งเตือนและช่วยแชร์ด้วยนะคะ